หลาหิวข้าว
ลามาแต่โดนเราบอกก็มานั่งอยู่ข้างทาส
หลามาเมื่อวานนี่มาหาพ่อกับแม่อยู่นี่
มาหาผู้ใดก่อ
มาหาพ่อกับแม่ครับ
พ่อกับแม่ชื่อหยัง
พ่อบอยศิริชัยกับแม่แอนอรดีผมชื่อโรเล็กนะครับ
<laughs>
ป้าตาอ่อนน้องโรเล็กเป็นตาฮักให้ผมมาออกเร็วแต่ผมโป่งเดี๋ยวเถอะ
เอา
ครับ
บาบักลาเรียนหนังสือเหรอเตี้ย
บ่ครับเพิ่นสิ
คือได้ใส่ชุดนักเรียนสั่น
อันหัดไว้ไหมครับพอเดียวได้ไปโรงเรียนอีหลีก็ได้นุ่งจังซี่ไว้
พูนพ่อบอยนั่งอยู่พุ่นแต่แม่แอนบ่มาเด้
ฮะ
แม่บ่มาอีแม่น่ะ
แม่ไปไส
อีแม่ไปรับงานเด้
อีแม่ไปร้อยเอ็ด อีแม่มีงานอยู่ร้อยเอ็ด
อยากกินฮอดแม่
<laughs>
อืม
น้องโรเล็กด้วยนี่พี่น้อง
น้องโรเล็ก
อันนี้น้องโรเล็กจะมาหาไอ้พ่อบอยกับแม่แอน
อืมหลามาหาแม่แม่
<laughs> มานั่งอยู่ข้างท่าถ่าพ่อกับแม่
โอ้ยผมคือหลาขึ้นฮอดอีพ่อกับอีแม่แม่
ป้าจะรู้ตัวมาน้องโรเล็กให้
อยากเข้า
เฮ็ดจั่งใดบัดที่นี่
อยากเข้ากับแม่บักขาม
อีแม่บ่มาบัดนี้อีพ่อมาไปบุ
อีพ่อก็บ่เห็นแหม
อีพ่อมาแล้วล่ะ
คนหลาย
สงอันสงอีพ่อสิมาแล้วล่ะบ่ยังไปหาอีพ่อก่อน
ฮะ เออผมสินอนท่าอยู่ข้างทาดนี่ก็ได้ครับ
ตายพ่อมาฮับเตะ
ถ้าให้อีพ่อมาอุ้มไปนอน
โอ้เพิ่นว่าน้องโรเล็กได้นี่มาถ่าพ่อบอย
ครับ คันจั่งซั้นผมไปนอนอยู่ข้างทาดก่อนเด้อครับ
มา ครับ
บ๊ายบายครั
ครับถ่ายพ่อเด้อ
บบ๊ายบา ยบอกอีพ่อกับอีแม่แหน่เด้อว่าหลามาแล้ว
ลาโรเล็กบ่
โรเล็กมาแล้ว
โอ้ยบักลาแม่ไปตาฮักให้พุ่นน่ะ
ครับ
มีจุกสองจุกอีกต่างหากบักลาแม่
ครับ หลาสิไปบอกตาถาอีแม่เด้อ บ๊ายบายครับ
บายค่ะบ๊ายบาย เวลาที่เขาทาดคือเก่าแล้ว
น้องโรเล็กไปถาพ่อกับแม่อยู่ถาดพี่น้องบัดนี้
ตรงนี้น้องโรเล็กเป็นตะลุดตัวให้
คือแต่เล็ดตนแต่มื้อนี้แม่แอนบ่มา เอาแม่แอนบ่มาพ่อบอยก็มาอยู่
เออนั่งเซเว่น
เอาคือไปนั่งแต่เล็ดตนแต่ให้พร้อมแหม
อ่านั่งเป็นตะลุดตัวนะแม่น้องโรเล็ก
น้องโรเล็ก น้องโรเล็กให้พุ่นน่ะ สองทางมึง หาพ่อกับแม่บัดนี้
น้องโรเล็กมาหาพ่อกับแม่
อืม ว้ายเพิ่นเอาของมาให้
โอ้เอาเอาของมาให้น้องโรเล็กบัดนี้เอาเอา น้องโรเล็กมีฮอดแฟนคลับ
น้องโรเล็กแฟนเพลงว่า
ข้าวต้มข้าวต้มแม่
ขอบคุณหลายๆครับครับ
ไม่กินข้าวน้ำกัน
อยู่บ้านไหนแม่
นะคะตลาดค่ะ
บ้านไหนก่อน
นะคะตลาดค่ะ
บ้านหน้าคา
ค่ะ
หน้าคา
ไปไปสู้พ่อกิน
น้องโรเล็กได้อิหยัง
ข้าวต้มมัด บ้านนาคาเอามาฝากหลานที่จงไว้ท่าอีพ่อกับอีแม่กิน
<laughs> ไปสู้ให้พ่อกินนะ
มันสิบ่บูดก่อนบ่อีแม่บ่ได้มา
อันบูดก็บ่เป็นหยัง บูดก็บ่เป็นหยังคันมันบูดอีหล่าก็สิบ่กินสิให้อีพ่อกิน
บ่ เพราะว่าไปหาอีพ่ออีพ่อมาแล้วแหม่
อีพ่อบ่ทันมา
เจ้ โอ้ท่านเห็นดอกว่าท่านเห็นที่พ่อมาดอก
เอ้า บ่บ่ทันมาบ่
พ่อประทันมา
พ่อบ่ทันมาหลาสินั่งอยู่นี่ห่าเที่ยคนเอาข้าวต้มมาให้หลา
ไปลาไปนั่งทามีของฝากอีก
บาดสิได้ข้าวเม่าเด้บาด
พี่น้องน้องโรเล็กเป็นนางถ่าอยู่ถาดข้างถาด
ไปแล้วไปแล้ว หายเข้าไปแล้ว
<laughs>
หายเข้าไปนะมองเก้าแล้วนั่น
น้องโรเล็กเด้นี่พี่น้องมาถามแม่ แอนกับพ่อบอยว่าซั่นเพิ่นว่า
อีหลาคือได้นั่งเฝ้า
อ๋อนั่นเด้อีพ่อมาแล้วอีพ่อมาแล้ว
มาแล้ว น้องโรเล็ก
มา น้องโรเล็กมาหาอีพ่อนั่น อีพ่อมาแล้วอีพ่อมาแล้ว
พ่อมาแล้ว
ถ่ายเนี่ยถ่ายรูปเนี่ยน่ะ
พ่อ ตา
อีพ่อมาแล้ว
ตาโรเล็กเนี่ยพ่อ
พี่พ่อมาแล้วไอ้พ่อมาแล้ว โรเล็กเนี่ย
โรเล็กพ่ออีพ่ออีพ่อแล้วอีพ่อมาแล้ว
แฟนน้ำอีพ่อบ่ทันแล
เออ้เฮ็ดจั่งใดบัดนี้
ว อี
เอา
ปุ่นนี่พ่อไปแล้ว
พ่อไป
ข้าวต้มไป
ปุ่น
แล้วอีพ่อไป
สู่ <laughs> น้องโรเล็กเด้นี่
โรเล็ก เอาไปแล้วโรเล็กไทยพ่อ
เอาข้าวต้มไปสู่อีพ่อบอยกินแล้วอีพ่อบอยกำลังมาเพิ่นว่า
เดี๋ยวเขาต้มไปสู้พ่อกิน
<laughs> น้องโรเล็กมาหาอีพ่อบอยแล้ว อีพ่อบอยกำลังมา น้องโรเล็กเจอพ่อแล้ว แต่มื้อนี้แม่แอนบ่มา แม่แอนมีงานอยู่ทางร้อยเอ็ดกับศรีสะเกษมื้อนี้
มาไหว้พระหามันไข้